อีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้างดีกว่าฮะ Mask Singer สิบสอง ของเรายังสนุกยังฮาต่อเนื่องพี่
เมื่อคืนว้าวมากพี่อามว้าวจริง ๆ ค่ะ
สุดยอดมาก ๆ นะฮะ นี่แหละครับ เป็นการยกระดับรายการอีกหนึ่งตำนานครับ Mask Singer สิบสอง ของเราออกอากาศตอนที่ สอง ไปเมื่อวานนี้นะครับ เสียงหัวเราะความสุขจากคุณผู้ชมเต็ม ๆ เลย กับการแข่งขันระหว่างเหล่าหน้ากากและก็ Dream Team ของเรานะฮะ หน้ากากสองหน้ากากก็คือหน้ากากหมาบลูเทอเรียกับหน้ากากคิงโพดำ
โดยหน้ากากที่คณะกรรมการดรีมทีมทายถูกว่าตัวตนที่แท้จริงภายใต้หน้ากากหมาบลูเทอเรีย ก็คือพิธีกรชื่อดังมากความสามารถน้าเน็กของเราค่ะ งานนี้ทำเอาเหล่าแฟนคลับฮือฮาไม่หยุดแชร์ความเซอร์ไพรส์สนั่นโซเชียลเลยค่ะ ทั้งนี้หน้ากากหมาบลูเทอเรียหรือของน้าเน็กเนี่ยได้เปิดเผยความรู้สึกและเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานภายใต้หน้ากากนี้อย่างไร เรามีสัมภาษณ์เชิญครับ
ถามครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอย่างเป็นทางการ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่าการมา The Mask Singer ในครั้งนี้มันคงไม่ได้เป็นเป็นการมามาทำให้ทุกคนเซอร์ไพรส์หรอกนะครับ แต่เพียงแต่ว่ามันคงเป็นการการมาเติมเต็มประสบการณ์อะไรบางอย่าง แล้วผมก็มีความรู้สึกว่าอัตลักษณ์ภายใต้หน้ากากมันมีอิสระจริง ๆ ในใน อี พี นี้เต็มไปด้วยผู้คนที่ผมรักและผูกพันทั้งนั้นเลย แล้วก็ได้รำลึกถึงถึงหมาที่ตายไปสำหรับผมผมรักหมาเหมือนลูกครับ แล้วผมมีความรู้สึกว่าการได้ทำอะไรเพื่อมันหน่อยอะไรเงี้ยเป็นเรื่องที่อ่าเป็นเรื่องที่ผมก็รู้สึกใจฟูครับ Mask Singer เป็นเป็นปรากฏการณ์นะครับพอวันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมงานแล้วพบว่าใช่ทุกอย่างมันละเมียดละไมมาก ตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมเพลง การตัดเตรียมหน้ากาก แล้วก็ลำดับในการรักษาความลับ เราต้องมีที่จอดรถเขาเรียกว่าที่จอดความลับ ผมกับเลขาของผมเนี่ยผมผมผมยังไม่รู้เลยว่าเลขาผมต้องพรางตัวด้วย เพราะว่าอ่าใช่เดี๋ยวคนจำ อี บี ได้แปลว่าเห็น อี บี เห็นกูแน่นอน อะไรอย่างนั้นมันผมว่าเออเขาคิดละเอียดจริงๆ ผมดูไม่ใช่ความลับของที่นี่เอาซะเลยครับ
โอ้โดนถอดซะแล้ว
นี่คือความรักความผูกพัน เวลาที่เราจะพูดว่าถ้าเราเป็นหน้ากากหนึ่งในหน้ากาก twelve เนี่ยเราจะเป็นหน้ากากอะไร
ครับ
แล้วพี่ก็คิดใกล้ๆตัวก็คือพี่วัวนี่ไง พิทบูเหมือนน้าเน็กนี่แหละค่ะ
เออ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
รักมาก
ถอดไปเรื่อยๆ ทายถูกทายผิดอยู่ที่ Dream Team นี่แหละค่ะ แต่ทั้งนั้นทั้งนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ ย้อนหลังได้
ถูกต้องเลยนะครับ ติดตามได้ทุกวันพุธสองทุ่มห้านาทีนะ
ครับ